ดอกอัญชันนี่มีประโยชน์นะคะ ใช้ลวกนะคะ แล้วก็จิ้มกับน้ำพริกนะคะ ทำสลัดก็ได้นะคะ แล้วก็ทำน้ำดอกอัญชันก็ได้ด้วยค่ะ ดอกอัญชันมีประโยชน์มากนะคะ ช่วยในการสลายลิ่มเลือด บำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานร่างกายนะคะ ขับปัสสาวะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยต้านโรคมะเร็งด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือชะลอริ้วรอยทำให้ไม่แก่เกินวัยนะคะ แล้วก็ลดอัตราการเสี่ยงโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยค่ะ แต่ว่าทานแต่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะคะ ทานมากเกินไปก็ไม่ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำดอกอัญชัน กันนะคะ น้ำดอกอัญชันนี้เป็นน้ำ ที่เหมาะสำหรับคนราศี Leo นะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ก็จะมี กลีบดอกอัญชันนะคะ 1ถ้วยนะคะ เราเด็ดขั้วออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มี น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะคะ มีน้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาด2ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มี น้ำมะนาว 1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำดอกอัญชันนะคะ น้ำ2ถ้วยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดค่ะ อย่าลืมใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะลงไปนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เรายกลงจากเตาแล้วก็ตั้งให้เย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ รสชาติก็จะ หวานสดชื่นนะคะ น้ำดอกอัญชันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีธาตุน้ำนะคะ คือคนที่เกิดในราศีกรกฎพิจิกและมีนนะคะ ราศีกรกฎนี่ก็ ระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหานะคะ เกิดในช่วงนี้นะคะ ธาตุน้ำก็หมายถึงการชำระล้างสิ่งไม่ดี สิ่งสกปรกออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็เป็นธาตุที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้ชุ่มชื้นสดชื่นนะคะ คนที่เกิดธาตุนี้ก็มักจะดื่มน้ำสมุนไพร เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดความสดชื่นนะคะ ดื่มน้ำผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว มีหวาน ขมนิดๆนะคะ เช่นพวกน้ำมะขาม น้ำมะนาว กระเจี๊ยบแดง มะเขือเทศ น้ำสับปะรด น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆนะคะ จะได้ทราบความเคลื่อนไหวของแหม่มลดาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ